ขายคือ <c oughs> ต้นยาคิ้วใสลงไปเลยเนาะสบายดีพี่น้องฮัลโหลวันนี้เอาจะมาเห็ดเมนูอ่อมกบใส่กระปูพี่น้องก็มาขวบก็ผักขาดเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี่ใส่ตุ่มมาแล้วแต่ว่าเ่าก่อนสิไปอ่อมเาสิมาทขวบเขาขวบก่อนเ0าสิขวบเขาขวบออมใส่กบปกติแล้วนะอ่อมอออัน่มแบบใส่เขาเบื่อก็ได้แต่ว่าเ่า50ใส่เขาขวบแทนพร้อมเดิ อมๆหอมนะเดี๋ยวใหเราขก็เงินเลยทุกคนค่ะสุขวาไว้อมเส่กบเนาะวันนี้สีอมประมาณสองตัวมีกระปูมีมะหอยนที่เขาหามาได้แต่ขัวขวาแล้วสิเก็บพักเดี๋ยวถ่ายยังอยกอนนะพี่น้องพอแล้วเนาะเอาออแล้วไปเข้าขัว

ขออ้าวขั่วนร่อยิงนะมันเป <Zahlen stuffed> ็นอะไรกิงกว่าควรจะกินข้าวขั่วมันหอมมันๆบอกเออปัาดสงเบาแคนดี้คนดุเลย่นไปยังไอ้่นไปซีดเบ็ดมาละส่งคนไม่ได้ขี่ตมอากับร้านซอยกันตำข้าวขั่วเว้ยมาก็จะยทึ่งเตียงก็มี

ดอกฟางหมกบับพี่น้องไปอมเ่กบาวของเศกประจักดอกมันประจักหมากมันแต่ว่าอยู่สูงแฮงนับมือนับวันเนี่ยกระูงไปหนาพอแมงผูกกับห่วงพอแมงผูอาหารเขากับอาหารเมงผูกกันเดียวกันนั่นแหละลอน่ดอกจูมินี่งานหมดงามแดงเบบอมหมดสม

นี่นะตอนนี้ตักบวมหน่อยตะเนี้งามเลยต้องมันก็นยังงามนี่ว้าวงามเดียวว้าวว้าวว้าวโมเมนต์เ <Moment S 1> ข่าโม่หมุนเข่าได้พี่น้องทีเข่ามาเก็บเอาผักขาดไปออมไปกบอย่าใส่เบอร์ผักขาดหน่อยนี่ ายคือต้นอย่าคิ้วเลยแต่ว่าผักอันนี้มันจะมีรสชาตว์ฮึ่นๆเย็นๆแก่ข้าวได้ดีที่สุดขด้าวที่จะแก่ได้จะ <c oughs> มันเป็นดอกคนละทุกคนใครออมได้เพื่อ,ต,<ไ>อ,อ,อตัวเองกินอะได้เขาเราเขาก็ห้องหอมถ้าแต่แงงก็เริ่มเปลี่ยนกลิ่น,ออน,นออมันออนี้จงห่อนยากหนึ่งเกี่ยวกับหอมแล้วหอมแล้วมันจิงหอมยากอันเดีย เทตโตสนเตพี่น้องได้มาขวบเลยเดี๋ยวจะมาหาหรอกเก็บผักขาดไปอมใส่กบกันเีมชีแดาลข้าลตนันีมีแต่ผักขาดเนี่แะพี่น้องแต่วันนี้โมเคยกินผักไทยกินมาได้แล้วผักไทย เดี๋ยวมันจะเบิด์ตเนียงกันเลยใครเป็นเลยๆเขาเขาก็ซุกแล้วพี่น้องเอ้ก็อน,นจนม,มันลบถ้ามันอยู่ยกับกลองหม่มันหมักลมนะเนียเป็นลักษณะของผักอันเป็นใบแบบนี้กินได้เด้อพี่น้องบานเป็นผักขาดผักโอ๊ตสก๊บมันสีแกข่ขาวเย็นๆหรือว,ว่าไปลวกกินกับปุกก็ได้ ปนปนฮอนปนมันมาเกิดติดตามเซนเทนาเดวาไฮนาก็ได้ที่มันมักเกิดเนาะรูปเหมันต์เด็กมันหอนเอ๊ะได้กบแว่ามันได้กบมันได้กบมาแล้วมันมาหมวนกบเปลี่ยนแด็กบเป็นไฟไม่ดี มันแหลกกบมากเลยมันหายจะฟ้องแล้วมันเลีนแต่มาที่เปิ่อหน่อมันหอมกบเส่ผักขาดโอ้ยามนี้มันเล็บตัวนี้แห้งตัวใหญ่ผักขาดใส่ลายกระหึ่นพี่น้อใส่ลายๆจะลอยกินก็ได้เอายู่แล้วพกันยังไปอมซิ่อกันอมได้ค่ะบ ผักกระแหงกับเห็ดบดเนาะต้นผักกระแห้งงามนี่มันใหญ่เลยกินกับมะขามเอาหยอดเดียนดีอ่ะมันลายมันจริงจริงนี่อย่างต้นบ๊อกซ์สลัดหยอาเตียงหน้าเลยอันย่าแชย์ซอฟแปนด์สวยมกบวกก่อนพี่เนาะมกบวกหอม มักหน่อยมันนะเสียบกว่าเนาะแต่ว่ามักใหญ่มันบวกกินมันกะเถ่าเป็นพี่น้องมักบวบเนี่ยนี่มันลายเฮงยีแต่แถวปลายใหม่กับบลกลายเพราะว่าแามนี่มักบวบมันเป็นมักมักบวบนี่งั้นก็หมูเวลาปลูกนะกับมักถวด่วยยังกับเป็นถวตี มแคล้วหมุกหวบเนี่ยกิ่งกิ้งแล้ว,ว,มวไมใส่เสียงาล้วไม่ใส่เสียงเดียวเสียนหักกบกันไปเนาะ อาจิคัวกบก่อนพี่น้องสะลอยอันเผาแล้วแลบเนี่ยต้องเผาก่อนถึงเอามาผักพีเนางมันจังหอมเมียเยเมียลย้ีแล้วนี่ยเนียวเลยแล้วแล้วี้แล้วบนแล้วว่านนี่ว่สีอ่อนจะเฮ็ดผัวรับพี่น้องเลยมาแต่หาเฮ็ดลับเลย ออนกินบ่แกงกบน้ำป่ากินบอน่อข้าพผัดเคียงหล่าสุดข้าวผัดถั่วยกินี่มอกบน้ำป่ากินบร่นนบร,นร้านกมวยงยองนปน้าเห็ดชุกยังกินเด้อข้างหมอเันพี่น้องกบลงไปเลย ขั้วครกก่อนไปเนาะั้วสิบสิบหครบสุกแล้วทุกคนเดี๋ยวจะใส่กระปูกับหอยลงไปเนาะกมันิตุ รเหยนไปกินเกือคู่มือแดกแสบนงนัวพี่น้องแสบไปเลยวาสื่อแดมาแดกก็ด้แสบจะนมนัวซาตามด้วยเกลือหนงเค็มรดน้เขากันเนชีสันเลือมเือพี่น้องแสบแหนนี่ตามด้วยกะขัวกะขัวหอมซื่นใจไปทั้งไดก็อยากน้อง สุกเราไปกิน้องแล้สิใครมงน่ากินจังเลยเป็นตะแซสบแห้งเดี๋ยวาเาหับอมาใส่กข้นหอมดิหอมเข้าไปอืีหัวประมาณจานหนึ่งเนแ่น้ก็ได้ก็ดีทีุ่กสากมหัวเนยาักทั้งหลายล้นลายไปเลยที่น้องยันกบมุ่นเนาะเดี๋ยวถากน่อยบัวุิมที่ใส่พักลงไปเป็นตะแซ่บแล้ว อารไปเลยเนาะอืมนอาแลนนาบสิเป oh, oh, ื่อยได้ทีเป็นแบบแถบสิบรนเวณบนตอนะขาดไปเลยเนาะอืมกะด็แบเลยนองวะเอามากับแมาไปหากันอ๋อกิ่งอเมาก็มาไปหากัน มาจะคบแมวหรือแมวจะคบมากับพวหุ่นแมวหน่อยนะเก่งจก่งพี่น้องมันยันมาเลยแมวว้าวออมกบออมปลาพนะ่อแมนออมกบสิกระปูออมเสือพี่น้องเล้วแล่าพี่น้อง อันนขัวไข่มือนี้เน่กินบัวลอยอันนี้จะเป็นเมนูอ่อมพี่นาองรบตะกูตะกูตกะกกีะกูกินก่อนรถยาเข้าให้ได้ทุกคนกินข้าให้ได้ทุกคนกินข่าเพื่อนกันสิสดนคุยอีีงคาร์เนต์ียงกระตัดอันยาแล้วียงกตัดเขาแคบบะ วันวันมาบวกอืมงาบวบบ็ได้ใส่น้ำตาลเลยกบกระมันมันผีน้องกระปูกระมันมันจะหดย่ำหนาวเลยปลายพลต้นหนาวอาหารกบเียดปูปลาแซ่บเห็ดยังกินกระ่บพี่น้อยอ๋อมากขึเนอืมแต่ว่าคันเนาลงนานนช่วงลงนานฮนะเห็ดปูเสพนะแต่ว่าพวกปูพวกกบมันอยากพันได้ แม่แม่อยู่กับปูไปกินงงยังก็เลยแมวแมวกระปูเวรยังพป่น้องแมวนะมันเอวกินพวกกินไค่เอวเพราะว่ามันเป็นสัตว์ยานของสัตว์แม่แต่ว่าข้าวเกลือมันละมันบริยากแมวกินแต่เน่าเสียบเลยไม่ได้กินนะเอื่อกินแต่ขนมร้านข้านขนมแม่มันกินแล้วมันกินมันบ่กินข้าวเนาะคือว่ามันต้องกินนมบวกกินดอก แมวมันกินนมเลยเนาะคือกระมาเนาะกินนมแม่มันอืมมันม,มันบอกแรงนะพี่น้องอาการมื่อนี้เอ้าเอาโบาหัวเฮ็ดปวกหรือเฮ็ดละง,งกหรือฝนจิตกเนาะเสียงเขาตัดเขาตัดนหญ้าซะนัน่นตัดเขาตัดหญ้าหรือตัดยมหงหลัดปวงหูเนาะบางท่านะเริ่มเกี่ยวเขาแล้วแต่ว่าโบกไลยปันใดส่วนไลยสิเป็นเขาดอเนาะเขางานขันคือหน้าสลัดยมหงหลัดเกี่ยวทุกคนกระซิบประมาณนี้แหละพี่น้อง่านท่องเที่ยวอยู่ เขาแกากเป็นอน,นัะนเนาะฮันทรอนยามันเกี่ยวทรอนยามันเกี่ยวแล้วเขามันจะเป็นเงาเก่เขาอะมันสืบมานี่มันสืบเขาเก่ามาเด้อพี่น้องเด้อคำเล็กอือหึจบอันนี้นเขาเอ่ยว่าสุดแซ่บออมโกเปะรบหัวไปกับโซเปะกับโซอรอยกับเบือ่ออะไรพี่น้อง ไม่เป็นมักนี่แบบฟิวแบบไปกัู้ใหม่จะกันยังเดี๋ยวพี่กอลเดี๋ยวไปด้วยกันพี่กอ